สวัสดีครับพบกับarmtv อีกแล้วนะครับ กับเกมบ้าอะไรไม่รู้ ผมอ่านอังกฤษไม่ออก ผมโง่อังกฤษผมยอมรับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมารีวิว ตัว เอ้ย ไม่ใช่แป๊บนึงนะครับ ขอลดเสียงก่อน ค่อยยังชั่วครับ นี่คือตัวอย่างคลิปตอนต่อไปนะครับ <coughs> มันจะไม่หนุก ก็แล้วแต่ผู้ชมจะดูนะครับ เพราะผมเพิ่ง cast เกมที่มันมีพูดได้เนี่ย มาครั้งแรกแล้วตั้งแต่วันนี้ครับ วันนี้ผมเอาคลิปลงได้แล้ว2คลิป เดี๋ยวจบคลิปนี้ผมเอาตัวอย่างอีกคลิปหนึ่งลงนะครับ เป็นเกม GTA VZ นะครับ เล่นในโทรศัพท์ได้ ภาพสวยอยู่ถ้าเกิดคุณผู้ชมเล่นแสงเต็มเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวรอมันโหลดก่อนแป๊บนึง ใจเย็นๆนะครับคุณผู้ชม อย่าถือสีกันเลย อย่าโกรธผมเลยแล้วกันนะครับ เพราะผมชอบพูดคำหยาบให้มันฮาๆหน่อยนะครับ บางทีผมก็ไม่พูดนะครับ ผมเป็นคนอารมณ์ดีตอนออกคลิปอยู่แล้วครับ แต่ถ้าเกิดผมอารมณ์โหดผมจะไม่เอาลงคลิปเด็ดขาดนะครับ มันจะเต็มไปด้วยคำหยาบคาย เพราะถ้าเกิดผมมีคนมาดูเด็ก 18 ปีไม่ควรได้รับชม 18 บวกนั่นเองคุย อาจจะมีเสียงดนตรีรอบข้างหน่อยนะครับ แม่งดังชิบหาย อย่างนี้คล้ายๆอย่างนี้นะครับ ผมได้ซึ่งเก็บตังค์ซื้อคลิกแล้วนะครับ ใครอยากเล่นก็ไปโหลดเอาใน Play Store นะครับ โหลดฟรีไม่เสียตังค์ แต่ต้อง เล่นแล้วไม่ใช้เน็ตครับ แต่ผมว่ารับรองเลยครับว่ามันเล่นง่าย แล้วก็ คล้ายๆ GTA ครับ แค่คุณยิงหัวคุณก็จะได้ดรอปเงินมาเป็นมหาศาลแล้ว แต่ต้องระวังพ่อตำรวจยิงด้วยนะครับ โอ้ เดทแล้ว มันสามารถปล้นรถได้ด้วยนะครับ มีหมดทุกรถยกเว้นรถ อะไรไม่รู้ ผมยังเล่นไม่ทั่วถึงครับ เล่นง่ายโคตรครับ แค่เดินหาเก็บของในเมืองแล้วฆ่าคนทิ้งแค่นั้นเอง มีรถกระจายอยู่ทุกที่แล้วมันจะมีรถเพื่ออะไรมีรถแล้วไม่ขับ มันไม่ข้อเสียของเกมนี้ก็คือคุณไม่สามารถเข้าอะไรได้เลยยกเว้นโรงพักแล้วก็โรงพยาบาลเท่านั้น แต่ละจุดจะมีภารกิจที่เป็นสีเหลืองอย่างนี้คุณทำนะครับ อย่างเงี้ยแหละ ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากให้ผมแคสเกมนี้คุณก็สามารถคอมเมนต์บอกที่ ด้านล่างผมคลิปผมเลยนะครับ ผมจะแคสให้ดูเฉยๆนะครับเนี่ย มันมีการลดระเบิดด้วยนะครับผมเหมือนสมจริงมาก โอ้ควันออกควันออกโอ้ แต่มันไม่ยับครับแต่มันไม่ยับ ดูดิครับถ้าเกิดในไมค์ครับเนี่ยไปสร้างมันจะเสียบล็อกไปกี่บล็อก ใหญ่พอสมควรครับเนี่ยครับโรงพักที่ผมบอก สำหรับคนที่ดีที่สุดถุย เข้าไปดับแม่งข้างในของแม่งเลย เข้าไปเลยครับไม่ต้องกลัว แค่คุณต้องโดนยิงตายเอง ห้ามยิงของครับห้ามยิงห้ามยิง ผมบอกเลยห้ามยิงครับในโรงพักผมยิงละ เขาได้เปรียบเราครับเขามีพวกเราไม่มีครับนอกจากเล่นออนไลน์เท่านั้น โอ้ผมเล่นกากมากครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะไม่มีอะไรมากนอกจากรีวิวของให้ผู้ชมฟังว่า ผมจะแคสเกมอะไร สำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับผมและอย่าลืมคอมเมนต์บอก เพื่ออยากดูคลิปอะไรเพิ่มเติมและ ดูข่าวสารได้ที่channel ผมได้เลยนะครับ อาจจะมีข่าวร้ายที่ผมไม่ได้เอาคลิปลงเนื่องจากวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับไม่ก็วันอาทิตย์วันเสาร์ผมอาจจะเอาลงเป็นบางช่วงเท่านั้นนะครับ เพราะผมยังคิดคลิปไม่ออก บางทีพ่อแม่ผมก็อยู่ผมก็เลยไม่กล้าจะทำคลิป ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึง หากคุณรู้ลูกกระสุนด้วยนะครับหากคุณยิง หากคุณอยากเปลี่ยนอาวุธ คุณกดที่อาวุธมันก็จะมีอาวุธให้เลือก นะครับส่วนข้างบนนี่คือเงินนี่คือเงินอะไรก็ไม่รู้นะครับไว้เก็บซื้อของยากหายากเนี่ยแบบนี้ครับ แบบนี้ครับ มีทุกปืนเลยครับแค่คุณต้องเก็บเลเวลซื้อเอง นี่ครับผมอยากได้นี้มากแล้วก็นี้ครับ เนี่ยครับผมเคยซื้อมาเล่นนะครับ1 วันเอง แรงพ่อแรงแม่ครับแรงแรงสุดๆแรงโคตรจะไม่มีใครเคยซื้อเลยครับ นี่ครับถ้าเกิดคุณเล่นเกมนี้ผมแนะนำให้คุณเข้ามาอย่างแรกเลยคือต้องซื้อปืนนี้ก่อนครับซื้อเกราะก่อนครับ เก็บตังค์เกราะ แล้วก็ซื้อคลิกครับ อันดับสุดท้ายครับก็คือไอ้เจ้านี้เลย เจ้านี่ครับ ไหนวะ นี่ครับ ซื้อเลยครับคุณเทพเลย แต่ผมไม่อยากซื้อนะครับ ผมจะเก็บตังค์ไปซื้อกรอบผมเพราะผมยังไม่มีครับ สำหรับแค่นี้ผมก็จะลาไปก่อนนะครับ ลาก่อนเจอกันคลิปใหม่นะครับ บาย